ก็วันนี้นะคะเราจะไปกินตีน้อย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เราจะเริ่มจากการเดินทางจากขอนแก่นไปโคราชนะคะ จริงๆแล้วจังหวัดเรานะจะอยู่ที่ปราจีนบุรีแต่ว่าเราได้ทำการพักอยู่ที่โคราชหนึ่งคืนแล้วก็จะไปกินตีน้อยนะคะ ว้าวเขินเขินเขินนะคะ จะได้กินแต่คุณน้องหยุดก่อน คือคิวมันเยอะมากค่ะ คือ 60 คิวก่อนหน้านะ แล้วคนเยอะมากทุกคนชอบกินตีน้อยกันไปหมดเนาะเราก็เลยจะมาดูของที่โมชิโมชินะคะนี่ คือของน่ารักเยอะมาก มีตุ๊กตาอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอยากได้ไปหมด แต่ว่าเราได้เลโก้มานะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปเราจะได้ต่อกันไหมว้าว นี่คือเจ้าของคลิปหรือเปล่าคะ และนี่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะทำระหว่างรอคิวตีน้อยไปด้วยนะคะ ก็คือการดูหนังนะคะ ซึ่งสนุกมากแอร์เย็นสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ จะได้ไม่ต้องน่าเบื่อเนาะเวลารอเฉยๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มารอที่หน้าร้านแล้วเนาะ เพราะว่าหลังจากดูหนังจบเนี่ยคิวมันก็เหลือแค่นิดเดียวก็เหมือนเราได้รอแค่แป๊บเดียวนะคะ เราคิดว่าการรอตีน้อยแล้วเราหากิจกรรมทำระหว่างนี้ไปด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเราได้มองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะมีเวลาว่างก่อนที่เราจะได้กินตีน้อยอร่อยๆนะคะ ซึ่งหลังจากดูหนังเราก็รอไปแค่ประมาณ 10-20 นาทีแล้วก็ได้กินแล้วค่ะได้เข้ามาในร้านเนาะนี่คือของที่สั่งมาแบบท่วมๆนะคะ อร่อยมากในส่วนนี้คือเกี๊ยวอะไร something like that เนาะอร่อยมากทุกคนทุกคนต้องไปลองนะคะ พอหลังจากกินตีน้อยนะคะ เราก็ได้ค้นพบว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าทำมากนั่นก็คือการร้องคาราโอเกะค่ะ ถือเป็นการออกกำลังกายทางอ้อมนะคะ จากการเต้น คือเต้นสนุกกว่าการร้องไปแล้วนะคะ แล้วทุกคนยังจำได้ไหมว่าเราได้อะไรมาจากโมชิ นั่นก็คือเลโก้นะคะ เราก็มาต่อเลโก้กันแบบเพลินๆกันไปเลยนะคะ สนุกนะ ค่ะสำหรับภาพรวมของวันนี้นะ เราว่าสนุกสุดๆ ถึงแม้ว่าเราจะต้องรอคิวของตีน้อยนานใช่ไหม แต่พอเรามองอีกมุมนึงเราทำอย่างอื่นรอได้นี่ แล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ที่เราได้ลองทำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือแถมนะคะ คือนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปรับสวัสดิการเจ้าพ่อมอ หรือว่าเป็นของลาไหว้ของเจ้าพ่อมอนะคะ ถึงแม้คนจะต่อคิวเยอะมากแต่เราก็ได้กิน KFC นะคะ อร่อยเวอร์ค่ะนี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Vlog Self Awareness and Happiness is Me นะคะ โดยเราได้นำแนวคิดการตระหนักรู้และแนวคิดเกี่ยวกับความสุข Cognitive Model ที่ได้เรียนไปเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม แล้วทีนี้ทำให้เห็นว่าเรามีความสุขขึ้นกับชีวิตขึ้น 300%เลย ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมนำไปปรับใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ